สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปชมเราก็มาดูผลสรุปกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ภาพอาจจะไม่นิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงออกมาทำงานข้างนอกก็ได้ถือสมุดมาด้วยค่ะพี่น้องจ๋า มาดูผลของลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ออก463นะคะ พี่น้องจ๋า63น้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็มี4แล้วก็3นะคะ วันนี้6น้องหวึงไม่ได้เอาเนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ สำหรับ51นะคะ51ในตารางกำลังวันมานะคะ แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดค่ะพี่น้องจ๋าลาว VIP ออก205 205 ตารางกำลังวันมีนะคะ พี่น้องจ๋าอาเด่น0มานะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าดูมีแต่03 08 07เนาะ ส่วนลาว VIP ล่างนะคะ ออก12น้องหวึงมี21นะคะ พี่น้องจ๋า มีตัวกลับด้วยเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ12 21ในตารางกำลังวันก็มีนะคะ ลาวสตาร์ VIP ออก932 32น้องหวึงก็ตัวเจาะก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตารางกำลังวันก็มีนะคะ32นะคะ ลาวสตาร์ VIP ออก79นะคะ วิ่งรูดที่7มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงไม่มีนะคะก็นี้ก็หลุดไปเนาะ ก็เข้าแค่ลาว VIP ล่างนะคะพี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่30นะคะ วันที่30นะคะ พี่น้องจ๋า เด่น วิ่งรูด วันที่30น้องหวึงก็จะให้เด่นที่8นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นที่8วิ่งรูดที่4กับ6นะคะ สำหรับตารางนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็น8เนาะแล้วก็4 6 7 0 2นะคะ9 1 สำหรับตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี 80 84 86 แล้วก็ 87 นะคะพี่น้องจ๋าเอาปากกาก็สีเริ่มไม่เข้มแล้ว สำหรับ 4 นะคะพี่น้องจ๋า มี 41 46 47 49 นะคะ ส่วน 6 นะคะ 6 ก็จะมี 60 62 67 69 นะคะ เลข 6 นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันขออนุญาตเอาสีเขียวเขียนนะคะพี่น้องจ๋าสีเริ่มไม่เข้มละ ชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงก็จะมี 91 98 70 79 นะคะพี่น้องจ๋า มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะสำหรับ 8 นะคะ ชอบ 84 นะคะพี่น้องจ๋าส่วน 4 ชอบ 49 นะคะ ส่วน 6 นะคะพี่น้องจ๋าชอบ 62 นะคะอันนี้คือเลข 62 นะคะพี่น้องจ๋า สีไม่ค่อย อันนี้ 62 นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ น้องหวึงพูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ ถ่ายไม่ค่อยนิ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเขียนนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ